เหรอ
คิดว่าลูกชายคิดว่าลูกชายจะเป็นยังไงก็บอกลูกชายก็แต่งหญิงโชว์ก็คือมันอยู่
หารู้ไหม เออ
เออ
ที่ว่าเราทำตัวยังไงให้เขายอมรับเราได้อย่างพวก
จ้ะ
อืม
อาจารย์อย่างพวกพวกอะไรพวกนี้คือว่า
ครับ
อืมอืม
มันอยู่ที่ตัวเราว่าเราจะทำตัวยังไง
อืม ครับผม
อืม
ให้คนเขารัก
อ่า
เออ
ให้คนรักดีกว่าคนเกลียด
อืม
อ่าคุณแนท
อ่า
ใช่
ฟังไว้นะถ้าไงคุณแนทขอบคุณมากนะครับ
จริง อืม
ขอบคุณครับ
ที่โทรมาหาเรา
ขอบคุณค่ะ
ครับผมอ่าสายต่อมาคุณต้นสวัสดีเอ้ยคุณต้นหรือคุณตั้น
สวัสดีค่ะ
คุณต้น
ต้นครับ
คุณต้นตอบเองเลยคุณต้นสวัสดีครับจากเขตไหนเอ่ย
ค่ะคุณต้น
รามคำแหงครับ
เออ
รามคำแหงอ๋อ
แปลว่าเกย์มีทุกเขต
อ่าอยู่ซอยมหาดไทยป่ะคะ
พอดีดู บ้าบ้าวิศวะมหาไทยรู้นะเนี่ยเขาอาจจะไม่ใช่ก็ได้อาจเป็น
เออ
ฮะ
ผู้ชายปกติก็ได
ครับอ่ะ
้
อ่ะ
คุณเต้คิด
ครับครับอยู่อยู่ชลบุรีแต่มาที่รามคำแหง
อุ๊ยเสียงหล่อ
มีคนชมว่าเสียง
อ๋
เสียงหล่อ
หล่อ
อ
มากเลยอ่ะ
มีคนบอกว่าเสียงหล่อชะนีแถวเนี้ยแหละ
เอาชะนีหิวชะนีหิว
เออเออเซนีหิวอ่ะหล่อ
คุณต้นครับคุณต้นเป็นเกย์ป่ะ
จ้ะ
เป็นครับ
โอ้อารมณ์เสีย
อ๋อเสียงหล่อด้วย
อ๋อ
เปิดเผยเห็นไหมเปิดเผยอันนี้ทำถูกต้องเปิดเผย
อ่ะอยากเห็นหน้า
สิวขึ้น
ชัดเจน
ได้ยินเสียงก็
เลยอ่ะ
แล้วที่บ้านที่บ้านรู้หรือเปล่าที่บ้านรู้หรือเปล่าว่า
จินตนาการไปไหนต่อไหนแล้ว
เออ
เป็น
อะไรนะครับ
ที่บ้านรู้หรือเปล่าเขาว่าเป็นนะคะ
รู้ครับ
โอ
อืมดีมากเป็น
อืม
้
สิ่งเป็นทำทำ
เสียงมีแฟนยังครับ
มีแล้วครับ
เอองั้นเลิกคุยกัน
อ๋อไปวางสายไป
กับวางสายติดติดรับติดรับ
ดีค่ะคุณต้นค่ะ
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นอ่ะคุณต้นอยากจะถามว่า
เออ
คุณต้นเออ
คุณต้นคิดว่าจากพี่ต้นพี่ก้อง
วงวงการข้าวหลามมีเกย์เยอะ ชอบหลามของฝากอะไม่อยากกินอ่ะ
ชลบุรีโอ้ยอยากกินอีกนะ
เออข้าวหลามหนองมนใช่ไหม
เอออ่าอ่า
เออพี่ต้นพี่ต้น
ชลบุรี
ใหญ่นะ
ส่งข้าวหลามหนองมนมาให้พวกเราชาว G-DNA กินก็ได้นะช่วงนี้ของขาด
อ่ะ
เออ
ได้ได้ได้
เอาวงการไหนวงการไหนที่เกย์เยอะ
เออ
เภสัชกร
เภสัชก
เภสัชก็
โอ้ย
อ
ร
นี่ก็เยอะเมื่อเช้า
ต่างกับ
ืม
เพิ่งดูมีรายการหนึ่งออกเว้ยแซวกับน้องผู้หญิงที่เขาเป็นน้องเตยอันนั้นอันนั้น
เออ
อ่าฮะ
ตอนนั้นยังอยู่อุตรดิตถ์อยู่อุ้ยรายการนี้มีเภสัชกรมานั่งเล่าหน้าสวยๆเนาะ
เออ
เออ
เออเภสัชกรเขาจะนิ่มๆเนาะ
เป็นกระต้อย
ทำไมล่ะเภสัชเภสัชที่รามคำแหง
อืม
ออกสาวมากเลยเหรอฮะคุณต้น
มีมีเรื่องมีเรื่องจะปรึกษานิดนึงครับ
อ่าอ่าอ่ามามา
เอาได้ได้ได้จัดมาจัดมาจัดมา
คือเนี่ยผมอ่ะเป็นคนหนึ่งนะที่มีเงิน
อืม
อืม
มีทุกอย่างมีรถมีอะไรเงี้ยทุกอย่างเลยแต่ไม่เคยได้รักจริงจากใครเลยอ่ะ
อุ้ยจ้ะ จริงป่ะ โอ้ย
อ้าวทางนี้มะ
อืม
หน้าตายังไงอ่ะอันนี้คือถามแบบตรงๆ
มัน
พี่พี่รัก
นะคุณต้นหน้าตา
เฮ้ย
น้องต้นค่ะ
แบบไหน
หน้าตาก็หน้าตาโอเคครับขาวสูงร้อยแปดสิบ
คุณต้นหน้าตายังไงครับ โอ้
โอ้ย
โอ้ยเป็นลูก
อืม
คุณต้นอ่า
เป็นรับนะ
คุณต้นเป็นฝั่งไหนครับฝั่งลุกหรือฝั่งรับเอ่ย
นะครับ อ่าส่วนใหญ่จะลุกครับ
เฮ้ยถ้าฝั่งลุกหล่อรวยลุกหล่อรวย
อ่า
โอ้ทำไมคะพี่เก้
เฮ้ยอย่างนี้มันก็น่าจะได้เยอะนะแก
perfect นะ
นะ
เออ
โอ้จริงๆแล้ว
เออคุณต้นจีบพีทเปล่าพีทว่าง
แต่คุณแต่คุณ
ฮะ
จริงใจด้วยนะ
เรา
คุณต้น
สนใจ
เรา
แต่งหญิง
กระเทยแก่สัก
ตั้งใจจีบ
หรือเปล่า
ที่ไหม
เราเราตั้งใจจะคบกับเขานะครับแต่ทำไมเขาต้องมีคนอื่นด้วย
ไอ้นะ เขาไม่ฟังเราเลย
อ๋อ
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 เออ
ก็น้อง
เนี่ย
น้องก็ต้อง
ต้นต้นคุณต้นคุณต้น
ก็อย่างที่พี่พูดเมื่อกี้ว่า เออเราต้องทำใจไว้ก่อนหนึ่งคือว่าเกย์อ่ะมันไม่จบอยู่แล้วคือ
อืม
คือความความหนึ่งคือเป็นผู้ชายเจ้าชู้
พี่ไม่ฟินเหรอ
เออเออ
อืม
เจ้าชู้อยู่แล้วเ
อ่า
อืม
ออเจ้าชู้อยู่แล้วแน่ๆคือว่า
หนูไม่เจ้าชู้
เราคบกับใครเราเราต้องถามตัวเราเองก่อนอย่างที่ถามด้วยว่า
ค่ะ
อืม
เราจบกับคนนี้หรือเปล่า
ครับ
เอาแล้วเราจบแล้วเขา
อืม
เออ
ไม่จบอ่ะ
ถ้าเขาไม่จบใช่ไหมก็ไม่จบ
เอา
อืม
ก็ทำไมหรอก
อืม
อ๋อ
คุณต้นแต่ผมจะบอกนะครับว่าคุณต้นมีเงินมีบ้านมีทุกสิ่งทุกอย่างคุณต้นไม่ได้หาคนล้างรถไม่ได้หาคนดูแลบ้านนะครับ
ครับ
อ่าฮะ
คุณต้นหาแฟนฉะนั้นสิ่งของพวกนั้นบางทีมันไม่สามารถซื้อความรักได้นะครับ
อืม
ใช่
อืม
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 ไม่ไม่คุณต้นครับคนที่คุณต้นอยากจะคบอยู่เนี่ยเขาหน้าตาดีไหมครับ
ใช่
เขาเป็นใคร
เขา
เขาเป็นใครเขาเป็นแดนเซอร์
โอ้
อ๋อ
หน้าตาดีไหม
ยแค่อาชีพแดนเซอร์หนูก็ต้องทำใจไว้แล้วอย่างหนึ่งว่า
เจอคนเยอะ
เขา
ตัวเขาอะเจอคนเขาทำงานเนี่ยเจอคนเยอะแล้วหนึ่งหนูรับได้กับอาชีพเขาไหมอ่าแล้วหนูทำงานอะไรเอ่ย
เภสัชกรครับ
อ๋อ
อ๋อ เอานี่หมายถึงพูดแบบว่านี่คือ
เอาล่ะ
พูดตัวเองเข้าตัว
พลาดเองนะเนี่ย
การฉันนี่แหละที่ฉันเป็นอยู่
เอง
เอาล่ะเอาล่ะก็คือว่าอันนี้คือคือง่ายละตัวเราเราทำงานอ่ะ
อ๋อ
อืม
เออฮะเราทำงานในตรงเนี้ยแล้วเขาอ่ะเอออย่างหนึ่งคือว่าทำงานในวงการบันเทิง
แดนเซอร์ชื่ออะไร
ครับ
คือแล้วเขาคือบอกเขาเจอคนเยอะกว่าและอีกอย่างหนึ่งว่าบางทีเขาอาจจะรักเราก็ได้แต่เราคิดไปเองหรือเปล่าว่าเขาไปไปชอบคนอื่นและคนอื่นบางที
ว่าเขาไม่รัก
อืม
แบบว่าอาชีพเขาด้วยอาชีพเขาอ่ะเขาไปเจอคนนั้นคนนี้คนนี้คนนั้นเขาอาจจะแบบพูดคุยละลาต่างๆอะไรอย่างเงี้ยหนูลองลองเปิดใจให้กว้างแล้วลองคุยกับเขาอีกที
อืม อืม เออใช่ อืม
แดนเซอร์หรือโคโยตี้คะ
แดนเซอร์แดนเซอร์
แดนเซอร์ที่ไหนครับบอกได้ป่ะแดนเซอร์ที่ไหนอะ
อ๋อแดนเซอร์แดนเซอร์ที่ไหนเออเดี๋ยวพี่ไปตบกระโหลกมัน
แดนเซอร์ที่ไหนบอกได้ป่ะ
ฮะ
รัชดารัชดา
อ๋อ
ตัวแรงอะ
เปิด
แนวครูแล้วไหมเนี่ยตัวแรงเนี่ยเปลี่ยน
แรงอ่ะโอ้
เอานะ
มาแถวเปลี่ยนเปลี่ยนมาแถว G-DNA ก็มีแดนเซอร์นะ
ไม่ ผมว่าอย่างแรกต้องเปิดใจก่อนแหละเออ
ใช่เพราะเขาทำงานอย่างเงี้ย
แต่แต่แต่เชื่อไหมว่า
อืม
ฮะ
เคยคือจะไปเปิดผับอะที่ชลบุรีอะด้วยกันเลย
ครับ
อ่าฮะ
ครับ
บ้า
แล้วไงอ่ะ
เออแต่แต่เราบอกว่าเปิดให้ดูแลอะไรอย่างเงี้ยเอาไหม
ครับ
โหโคตรใจป้ำ
อืมอืม
เขาก็บอกไม่เอา
เลยทำไมไม่มีอย่างงี้มั้ง
เขาบอกไม่เอาเขาอยู่ที่นี่เขาสนุกกว่า
เขาบอกไม่เอา ใช่เขาบอกว่าไม่เอาแล้วเขาก็ไปคบกับอีกคนนึง
โง่เนาะ อุ้ย
อืม
อ่ะฮะ
ที่รวยกว่า
อ๋อรวยกว่าอุ้ยคนนี้หน้าตาดีแน่เลย
รวยกว่า
คุ
อ่ะ
โอ้
ณต้นเปิดผับมันคือความรับผิดชอบนะมันต้องดูแลร้านดูแลทุกสิ่งทุกอย่างนะเออเออ
เขาอาจจะยังไม่พร้อมเนาะที่จะไปใช้ชีวิตแบบนั้นน่ะ
เปิดผับให้พี่พี่กำลังว่างๆอยู่
เออต้องการพิธีกร
เอาปะ
เออ
แบบผู้จัดการอะไรได้
เออ
เอ
เออ
ก็
อ
หรือไม่ก็เอาเงินที่เหลือเปิดผับมาแบ่งพวกเรามาอุดหนุนรายการเราก็ได้เป็นสปอนเซอร์อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวช่วย
เออ
นะคุณโต้ง
ได้ได้ไม่
แล้วตอนนี้ก็คือเลิกกันแล้วเหรอคะ
อ๋อคนนั้นคือเลิกไปแล้วตอนนี้โสดครับ
โอ้
อ๋อตอนนี้โส
ย
ดอ่ะ
พี่ก็โสดพี่ก็โสดพี่ก็โสดนะพี่ก็โสด
มันมีที่ว่างเหรอตะกออยากเปิดผับอยู่มา
ก็คือก็คือจริงๆแล้วอ่ะน้องเขาเราเพิ่งเลิกกันเองนะแต่แต่ทีเนี้ยก็ก็ดูดูดูกับน้องอีกคนนึงอยู่เหมือนกัน
เหมือนแซดเนาะ
อืมอ่ะ
โอ้ยตายละ
อ้าว
แล้ว
เอาแล้วบอกตัวเองโสดทำไมเนี่ย
อ้าว อ้าว
แล้วเป็นแดนเซอร์หรือเปล่า
เออแต่ คือ มีแต่คนเข้ามาหาเราอ่ะเยอะนะ
อ่า
ทุกคนอ่ะเหมือนกับแบบว่า
มาหลอกเอาเงิน
อ่าใช่ครับ
อ่ะพี่มีวิธี
อ่ะ
เพราะพี่ก็เป็นหนึ่งในนั้น
ไม่
หนูหนูต้องเล่นละครสิเออหนูต้องเล่นละครถ้าอยู่ดูหนูจากจากอยากเจอเรื่องแท้รักแท้
รอเล่น อย่าบอกนะปลอมเป็น
หนูเก็บ อ c เซสซอรี่หนูทุกอย่างเลย
อ๋อ
อืมอืม
เออ
เออลองดูดิฉันแทบช็อกตายมาแล้วเพราะเคยเจอกับตัวเองมา
อืม
ครับ
เออครับ
เออ
ขับรถยี่ห้ออะไร
ลองแบบว่าเป็นหมูหมากาไก่คือไม่ได้ทำงานเภสัชไม่มีเงินไม่มีทองอะไรอย่างเงี้ยเออลองดูซิจะมีใครรักเราแบบ
อ่ะเคยเจอเหมือนกันขับรถยี่ห้ออะไรโอ้ยรถโตโยต้าโอ้ย
เออ
รถพูดได้นะรถโตโยต้าเก่าๆโอ้ยมาเฉียวตากลมอย่างนี้เลย
เออ
โอ้ยเลิศ
ทำไมต้องแบบปลอมตัวอะไรเงี้ย
อืม
อ่ะมา
เออ
ดูขอให้ได้เจอรักแท้เร็วๆเนาะ
เราต้องใช้
เราใจช่วย
ค่ะ
เวลาครับ
นะ
ค่ะขอบคุณค่
ค่ะ
เราใจช่วยนะ
ะ
นะคะ
ครับคุณต้นสู้สู้สู้
ค่ะ
อ่า
สู้อ้าวสายต่อมาคุณชัยภูมิ
สายสุดท้ายสายสายสุดท้ายแล้ว
อุ้ย อุ้ย
หลุดแล้วไม่เป็นไรอ่ะ
หลุดแล้วโอ
เขาด่าเราเหรอ
หลุดแล้วยังไงตัดบทเลยเดี๋ยว
ครับผม พูดไป
เออ
ฉันขอฉันขอนิดนึงก่อนเพราะ
อ่ะจ้าจ้าจ้า
จ้ะ
ตอนต้นรายการฉันบอกไปว่าวันนี้จะประกาศผู้โชคดีได้รับเสื้อสี่คน
เอาจริงป่ะ
ครับ
เออ
ดังนี้
ใครบ้างเอ่ย
ศูนย์ แปด สอง สาม สาม เก้า หนึ่ง ศูนย์ตุ๊ดตุ๊ด
เออ
อืม
ศูนย์แปด หนึ่ง เจ็ด ห้า แปด สี่ สองตุ๊ดตุ๊ด
จ้า
เออ
ศูนย์ แปด สี่สามสาม
กองกอง
สาม ห้า หนึ่งตุ๊ดตุ๊ด
อีตูด
อ่า
ศูนย์ แปด หก สาม สอง สาม สอง เจ็ดตุ๊ดตุ๊ดนั่นแหละรอรับเสื้อ
อ่าครับผมสำหรับความสนุกในวันนี้นะครับในช่วง Mouth to Mouth ของ
ศูนย์หน้าเก้า
G D N A นะครับ คงต้องขอบคุณพี่เก้ที่มา
เออ
แขกรับเชิญของเรา
นั่งพูดคุยกับเราในวันนี้
ยังยังไม่ไปเขาขอเมาส์ต่อก่อน
ชียังไม่ไป
เออ
แล้วปีนี้จะมี
ชีจะไปพร้อมเรา
ปีนี้จะมีประกวดอีกไหม
ใช่
มีประกวดนะคะใครสนใจก็เชิญไปชมได้วันที่
เออ
สิบเอ็ด ธันวาที่จะถึงนี้
สิบเอ็ดธันวา
อืม
และปีนี้คือครบรอบ สิบ ปี
โอ้
โอ้
ครบรอบ สิบปี
ยิ่งใหญ่
Miss เอซี
อลังการแน่นอน
บี ซี
อืม
ค่ะ
แน่นอนค่ะ
คนดูคนดูเข้าไปนี่เสียค่าบัตรเลยไหมคะ
อืม
มี
มี
เสียเสีย
เสียค่าบัตรค่ะ แต่เขาก็รายได้ทั้งหมดก็คือเป็นการกุศล
ยังไงคะ
อืม
อ่าฮะ
ค่ะอืมโอเค
ไปช่วยไปทำบุญเนาะ
อ่าฮะค่าบัตรก็มีหลายราคาก็ดิฉันไม่ทราบเหมือนเขาก็เปลี่ยนแปลงแปลงตามอ่าเศรษฐกิจ
ฉันขอบอกว่าเข้าไป
โอเค
อ่าฮะ
ดูนี่จะได้พบเหมือนเปิด
สนุกนะ
สนุกมาก
เป็นโลกใบใหม่นะพี่โอ
มาดูนะเออเพื่อน
อ่าฮะ
หรือ
ควร
พี่ก็ชวนไปดู
สำหรับใครที่เรียนช่างกลอยู่อยากเป็นอย่าง
มาก
ครับ
นี้ก็ทำมาได้นะจ๊ะ
ก็ไปดูนะเผื่อเปิดตัวเองโลกทัศน์ใหม่โอเค
ครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับกับ
นะ
G D N A เสาร์และที่สามทุ่มครึ่งถึงเที่ยงคืนทางช่อง H Plus Channel
ขอบคุณพี่แก้ก่อนนะขอบคุณมากมาก
ขอบคุณมากค่ะ
สนุกมากนะจ๊ะ
เพื่อนคนไหนนะที่สนใจอยากเป็นแฟนคลับของเรานะก็สามารถเข้ามาได้เลยถึง สาม ช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช G D N A tv หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท G D N A tv ดอท คอม กับเว็บไซต์ของเราหรือง่ายๆ Hotmail นะฮะส่งข้อมูลสอบถามอยากให้เราจัดรายการแบบไหน อยากให้เสนอเรื่องอะไรก็นี่เลยนะกับ G D N A tv แอท ฮอตเมล ดอท คอม นั่นเองครับ
ใช่แล้วนะจ๊ะก็มีสามทุ่มครึ่งถึงเที่ยงคืนทุกวันเสาร์และ
เที่ยงคืนทุก
วันเสาร์อาทิตย์
วันอาทิตย์เจอกับพวกเราสี่คนผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาและแขกรับเชิญที่สุดแซ่บแบบนี้เสมอ
มีตลอดตลอดรับรองว่างานนี้แซ่บอย่างแน่นอนเป็นรายการหนึ่งเดียวในประเทศไทยแต่ก่อนอื่นที่เราจะลากันไปเราต้องขอขอบพระคุณสปอนเซอร์สุดใจดีท่านแรกก่อนเลย
ตลอดนะอ่ะ ถูก Bronco Coffee นะจ๊ะแล้วก็อ่าตามเห็นไหม Bronco Coffee โอ้มาแล้วนะจ๊ะ
อ่าแล้ว
อ่ะสปอนเซอร์ที่ สอง ต่อไปกับอัปสราสปานะครับอัปสราเดย์สปานั่นเอง spa and massage สำหรับใครที่อยากนวดแบบไหนอ่ะกล้องซูมนิดนึงเร็วนี่เลยนะกับนี่เลยกับ massage ที่คุณสามารถเลือกได้นะจ๊ะรับรองว่าเด็ดอย่างแน่นอน
ครับผมและ และสุดท้ายนะครับ อยากเป็นสุภาพบุรุษหนุ่มที่มีชุดชั้นในดีๆใส่นะครับ ดิสช็อป ฟอร์ เมน ดอท คอม นะครับ สามารถไปหาเลือกซื้อได้เลยนะครับ
มีหลากหลายเหลือเกินว่าเซ็นทรัลชิดลงชิดลมสีลงสีลมมีหมดเลยนะจ๊ะจัดไ
เออ
ค่ะ
ป
จ้า
ครับว่าไงจ๊ะพี่โอ
จ้า
ไปแล้วล่ะ
หมดเวลาแล้วเนาะ
ใช่แล้ว
เออ
หมดเวลาลาเวลาหมดแล้วนะจ๊ะพบกันเสาร์หน้า
กลับบ้านละ
รับรองว่ามันเด็ดอย่างแน่นอนกับพวกเราทั้ง
นะจ๊ะ
สี่ คนรวมถึง guest พิเศษพิเศษแบบนี้สำหรับวันนี้เราทั้ง สี่ คนคงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับพร้อมกับทีมงานสำหรับวันนี้สวัสดีครั
ค่ะ
บ บ๊ายบาย
I will survive. Oh, as long as I know how to love, I know I'll stay alive. I've got.